มึงปรับ handling ให้มันเป็นรถสิบล้อได้ป่า
ไม่ได้
เอฟซีครับพี่มาล
วะ ทักเล่
ี
เอ้า
อ่าแท็กซี่เหรอ
แล้วไปไงวะเนี่ย
เออมึงไอเอ็กเดี๋ยวมึงไปทำจูนจูนแท็กซี่ให้ได้ดิแล้วก็ปรับจูนให้มันเป็นสิบล้ออ่ะ
เออ แทนที่ลุงเขาจะให้รถแบบรถแรงๆมาจะได้ถึงเร็ว
เทสโดเนทหน่อยลูกอีแหม่มสาสัสแววแหวววัสเศษสวัยวัสแวว
โอเค
ๆไหนๆก็ จะไปนี่แล้วขอทำศัลยกรรมจกปูนได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยทำ
เออมันจะจกปูนเอ็กเอ็ก
ดาไอแมน
อะไรในเมืองไม่ได้
เอ็ก
ให้หน่อยครับ
ก็ต้องไปนี่ก่อนเขียนไม่ได้
เอ็กมันเกือบโดนใบเหลืองแล้วปะ เอ็ก
จบพูดนะ
โดนปะวะไม่โดนเนาะ
อะไรใครโจกกูไม่ได้โจก
แท็กซี่ห้ามมี
โดนปะวะ
เอฟซีพี่มาลีฮวนน่า
story โดนดิ
อ้าวมันจกปูนไม่ได้เหรอแท็กซี่อ่ะ
ครับจากโค้ย
ลืมครับว่าทำอะไรไม่ได้ลืมครับลืม
ได้ป่าวะ
ทำได้ดิถ้าไม่มีคนจ้างปะ
เดี๋ยวนะ อ๋อใช่ทำได้ทำได้
เฮ้ยเกือบแล้ว
อีแหม่มอีดอกอีดอกจิกช้างลากเย็ดตา
เฮ้ย ปิดก่อนเนอะไม่ไหวละ พักกันเท่านี้ก่อนโดเนท มันมารัวๆเกินว่ะ ขอแบบคนดีๆแม่งมีแต่ด่าจักอะไรก็ไม่รู้ ของก่อน เราพักกันสักครึ่งชั่วโมงก่อนได้ไหมอ่ะ
มึงเสกไปตัวไอ้นั่นอ่ะไอ
นี่มาดูดีๆอุ้ยอุ้ย
ไอ
อะไรเนี่ยขายเก่งซื้อได้ที่ไหนครับเนี่ยขอแวะดูนิดนึงนะครับผมไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
<laughs>
อ๋อนี่โปรโมทขายคอมเลยนี่ว่า ไปละครับ
มึงเสกให้มันเป็นตัวเหมือนไอบอลน่ะแต่ก่อนอ่ะมึงเห็นปะ คือถ้ามันเล่นตัวละครนี้มันจะไม่น่ารักเว้ยมึงต้องให้มันเป็นตัวละครที่มันน่ารัก
อ๋อ
เป็นแท็กซี่ดีกว่า ได้อะไรมาในตัวบ้างนะดูก่อน
อืมเปลี่ยนละ
เฮ้ย
อืม
ตายไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมกูเป็นตัวนี้อ่ะ ฉันตกใจ
ลิงน้อย
ครับผม ฮัลโหลไปส่งเวทีหน่อยดิ
ได้ครับ
เฮียตกใจเออใจหายเฮีย
ฮัลโหล
แป๊บนึงกูกูกูมีนี่แกล้งมันแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนะแป๊บนึงกูกูมีแกล้งไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมเป็นลิงอ่ะ
ถ้าตายแล้วจะเป็นลิงใช่ไหมครับเนี่ย
ไอเอ็กเอ็กเอ็ก เดี๋ยวมันอยู่หน้าเวทีนะแล้วมันก็ไอเนี่ยทำเสียงดังอะไอเนี่ย
อ๋อ
อ๋อลิงดอกเจ้า
เจสันอะเจสันอะ
ไป
โอเค
เจสันอะเออเออ
ส่งเวทีครับเวทีอยู่ข้างหน้านะครับ
อ๋อ
เราเราไปก่อนเราไปก่อน
โอ้ยเฮียเอ้ยตกใจเฮีย
เอาเสียงมันหายไปไหนอ่ะ เหี้ยได้คนแกล้งคนใหม่ละเอ็กไอสัตว์ของเล่นของพวกมึงอะ
ใจหายว่า ใจหายจริงเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงดีใจไม่ได้มึงได้ของเล่นใหม่เนี่ย
ขับรถอยู่ดีๆอ่ะเฮียเอ้ย
ไม่แค่นี้ก็ไม่ทันเวลาเล่นแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลน้องเห็นมอไซค์ที่เมื่อกี้ป่ะ
ไอ้เหี้ยบอยอ๋อไอ้เหี้ยบอยไปโดนประจำใช่ปะ
เห็นเห็น
เอาฝากไปคืนลุงลุงแม็กให้หน่อยดิ
ใช่ใช่
บอกขอบคุณครับด้วยจากพี่เดี๋ยวมาเอาตังค์กับพี่นะ
ฮะ
ที่ได้เป็นนายกอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยใช่ครับเอาไปคืนลุงนะเดี๋ยวมาเอาพอยต์จากพี่
ใช่เหรอ
<laughs> โดนหลอกไปหนึ่ง ขึ้นไม่ได้อ่ะ ฮัลโหลครับ มามามารับงานครับ ผมขึ้นไม่ได้อะครับ
ขึ้นมาดิก็ขึ้นมา รออยู่เร็ว
ตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยตายว่ะไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับผมตายอ่ะ
ตาย
เฮ้ยมันหิวน้ำหรือเปล่าวะตัวกูอ่ะ ผมตายได้ไงอ่ะผมหิวน้ำเหรอ
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยกูปิดแชทไอ้เหี้ยก่อน
ฮัลโหลครับ
กูปิดแชทก่อนไอ้เหี้ย ปล่อยมันขึ้นไปเองอย่าอุ้มมันอย่าอุ้มมันให้มันขึ้นไปเองให้มันขึ้นไป
เฮ้ยมีน้ำอาหารไหมอ่ะเราดูหลอด
มายังอ่ะเร็ว
เองให้มันขึ้นไปเอง
ขึ้นไม่ได้ครับ อุ้มหน่อยครับอุ้มหน่อยครับโอ้ตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
บอกมันดิไอ้เหี้ยนะอย่าไปช่วยบอกว่าอย่าไปช่วย
ให้ผมช่วยไหมครับ
ช่วยครับช่วยอุ้มหน่อยโอ้ตายอีกแล้ว ฮัลโหลครับ อุ้มหน่อยครับอุ้มหน่อยครับ ฮัลโหลครับ อุ้มหน่อยครับ เฮ้ยน้องอุ้มใครเนี่ย
อ่ะก็อุ้มพี่ไง
ๆไปกระลาดแล้ว มันอุ้มไง
แล้วมึงมาไปกระหลาดทำไมอ่ะ
เอ้า
อ้าว
เอ้า ทำไมเขาพาผมมาเนี่ย
เฮ้ยแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
เขาดึงผมมา
เฮ้ยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
มึงว้าไปดิมึงว้าไปดิมึงว้าไปดิไปไปไปกระหลาด
เฮ้ยตายเฮ้ยเอ้ย
ชีวิตคนลำบาก
ทำไมอ่ะ
ใครสิงตัววะเนี่ย
จากนี้มึงว้าไปได้หนึ่งหกเจ็ดอ่ะ
โอ้โหเอ้ยฮัลโหลครับ
ได้ได้
ผมทำอะไรผิดไปผมขอโทษครับพี่ช่วยผมไปรายงานตัวหน่อยได้ไหมครับ
จากนี้มึงต้องชุบไปก่อนแล้วว้าไปว้าไปว้าไป
เลิกวันนี้วันแต่วันวันที่ยี่สิบเจ็ด หมดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหน้าฮัลโหลครับมาแล้วครับพี่
ว้าไปว้าไปว้าไปไปว้าไปดีนั่นไป
ฮัลโหลครับมาแล้วครับ เอ้าผมทำไมได้ตัวอย่างเงี้ยครับ ฮ่าฮ่า
จากนี้มึงลองปล่อยมันลงไปปลาดิมึงลองปล่อยมันลงปลาดิ
นี่อย่าบอกนะกูต้องเป็นลิงอ่ะเขาไม่เห็นหน้าตากู
ได้ได้ได้
มึงลองปล่อยมันลงปลาดิสูงก็สูงก็ขึ้นไปสูง
น่ารักดี
เราปล่อยมันลงสูงดิ
ขึ้นไม่ได้อะครับ กูตายอีกแล้ว เฮ้ยมันมันมันบั๊กหรือเปล่าอ่ะเรากระโดดอ่ะ
ทำไมมันกระโดดแล้วตายอ่ะ
ขอบคุณครับ แล้วอันนี้พาไปไหนครับเนี่ยเกาะลอยฟ้าเหรอครับเอ้า
มันไม่เห็นตัวเออ
โอ้ แล้วผมเอาผมมาปล่อยทำไมครับเนี่ยโอ้ผมผมจะไปเป็นแท็กซี่ลุง ผมฟ้องลุงแม็กเลยอ่ะ โอ้โห
ชูมันดิทางนี้ชูมันดิชูมันดิ
หมอครับ โอ้โหอ่ะ
ชุบมันดิทางนี้
ผมจะไม่เป็นแท็กซี่ครับผมขอโทษอันไหนที่ผมทำไม่ดีผมขอโทษครับให้โอ้ ผมขอโทษครับพอแล้วครับโอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฮัลโหลครับ
ไม่มีศพตรงนี้เหรอ
นี่ไงครับคุณหมอ
ไม่มีไม่มีศพเลย
ทำไมมันตายอ่ะ
โอ้โห อยู่ข้างหลัง
ทำไมมันตายอ่ะ
นี่ไง
ตายไหมนี่อ่ะ
ตายครับอยู่ดีๆตายเองครับ
เอาแล้วคุณกดเค
ขอขอโทษครับ กูตายอีกแล้วโอ้พี่ผมขอโทษ
<laughs> มันบั๊กหรือเปล่ามึงเปลี่ยนตัวให้มันดีๆดิ ไอ้เหี้ยมันบั๊ก
ใช่ไหมขึ้นมาเลย
แล้วมันจะขึ้นยังไงอะหมา
ขึ้นไม่ได้ครับ โอ้โห
มันเป็นหมาแล้วมันจะขึ้นยังไงอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเป็นหมาได้ไงอ่ะ หมาบั๊ก
เอาตัวนี้เหี้ยเป็นนกไปแล้ว
บินดิบินบิน ฮัลโหลครับมันบินไม่ได้ครับ เฮ้ย
เอาตัวนี้ดีกว่า
<laughs> กูตายเฮ้ยเอ้ยล่วงอีกแล้วนกล่วง ฮัลโหลครับ
เออตัวนี้ตัวนี้ได้ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักตัวนี้ขึ้นได้ ตัวนี้ขึ้นได้
<laughs> มาได้แล้วครับ
มาได้แล้วเหรอ
ครับผม สวัสดีครับ
เฮ้ยมันอย่าไปแกล้งมันนะเดี๋ยวมันคิดตกใจเฮ้ยเหี้ยอย่าไปแกล้ง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อย่าไปแกล้ง อย่าไปแกล้งมันมันตกใจ
เฮ้ย ฮัลโหลครับ
ที่คุณสะดุ้งตามมันไอ้เหี้ย
เสียงอะไรอ่ะ ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินนะ
ที่เสียงอะไรอ่ะ
ตัวมันเป็นที่อะไรนะ
ฮัลโหลครับผม
เอามารับแท็กซี่ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับมารับรถนะครับ
ไอ้ตัวมันน่ารักเอาตัวนี้แหละจังเลย
ในตัวไม่มีอะไรเลยเหรอ
ในตัวมีหน้ากากครับแล้วก็บัตรผู้เล่นใหม่ครับแล้วก็บัตรเข้าพักโรงแรมครับมีใบขับขี่แล้วครับ ไอ้กูได้ใบขับขี่มาด้วยเว้ยเนี่ย อ่า <laughs> ฮัลโหลครับ น้องน้อง
โอ้แท็กซี่เบอร์ยี่สิบสามนะ
ได้ครับ
โอเคงั้นรอสักครู่
เฮ้ยมันต้องจับโรงเรียนก่อนเปล่ามันต้องจับโรงเรียนป่ะมันต้องจับโรงเรียนป่ะ
น้องน้องน้อง
บ่อยมาจับโรงเรียนได้บ่อยมาจับโรงเรียนได้
ติดต่อเรื่องอะไรอ่ะ นายกเอง
ซื้อแหวนแกงครับ
<laughs> อ๋อ เอ้ยลืมไปเราเกียนไม่ได้นี่ว่าไอ้เฮ้ย
เอ้ยจับจับโรงเรียนก่อนนี่โรงเรียนอยู่นี่
ครับ
มาจับ
E เหรอครับกด E แล้วครับ
เหี้ยตัวน่ารักเลยไอ้เหี้ย
กด E แล้วครับ ไม่ได้ครับได้แล้วครับ
อะไรอะ
ผมได้
ตอตติมาลี
ทัตติมาลีชื่อเหี้ยอะไรนะทัตติมาลี
ฮัลโหลครับผมอยากเปลี่ยนนามสกุลนะครับได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ผมกดผิดผม เข้ามาใหม่ครับ ผมก๊อตตี้ผมอยากเอา เอส เอ็ม ดี อะครับ ผมไม่เอาเอาเปลี่ยนจากมารีออกเนี่ย
ได้ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้แล้วชื่อไหนชื่อนั้นเลย
อ๋อโอเคครับ
อยู่ไงตีด้วยไอ้เหี้ย
ยี่สิบสามนะเดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์ให้รอแป๊บ
อะไรนะครับ
เปลี่ยนมาเปลี่ยนเบอร์ให้รอ
ครับผม อันนี้น้องจะมาซื้อแหวนแก๊งเหรอครับ
ครับ
อ๋อโอเคครับมีอะไรบอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่บริการเอง
บริการฟรีป่ะครับ
พอดีว่าพี่เป็นนายกใหม่อ่ะ
อ๋อ
หลอกไอ้นี่ก่อนหลอกหยอกหยอก
ขอตังค์หน่อยครับ
เฮ้ยมึงแกล้งมึงแกล้งแจกใบวันนี้ใบหนึ่งแอบอ้างเป็นนายกใบเหลือง
ไม่นะเราหิวน้ำอะไรบอกพี่ได้หมดเลย
เราแกล้งวันนี้ เราแกล้งวันนี้เราแกล้งวันนี้ ตรงนี้ มึงแกล้งมันดิเหี้ยมึงแกล้งมันบอกมันดิมันโดนใบเหลืองหนึ่งใบ
มันกำลังพิมพ์
ครับ ถืออะไรอะครับอิชิตันเหรอครับน่ะ โอ้ยระเบิดนี่หว่า แล้ว
เราโดนอะไรอ่ะ
อ้าว อะไรครับเขาอะไรอ่ะ เอ้าเพิ่งเข้ามาโดนแอบอ้างเป็นนายกไม่ใช่ครับ ฮัลโหลน้อง
โทรศัพท์แป๊บนึง
ฮัลโหลครับผมยังไม่ได้แอบอ้างเป็นนายกเขาคิดว่าผมเป็นเองหรือเปล่าอะ ฮัลโหลน้องผมพี่ไม่ใช่นายกนะน้อง
ตอนรับตอนรับตอนไหวตอนรับ
อะไรอุ้ยยังไม่ได้เอาโอ้ผมยังไม่ได้ทำเลย ฮัลโหลครับยังไม่ได้ทำเลยครับ
พูดเองแท้ๆเหี้ย
โอ้โหเอ้
ตัวนี้มันน่ารักจริงว่ะ
ย
มันทำให้มันดูน่ารักขึ้นนะ
เอ้ยสวยอีกแล้ว
เดี๋ยวทำให้ตัวเองน่ารักขึ้นอะ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างชอบเลยครับ
แอบอ้างซ้ำสองโกหกหน้าตาย โอ้โห ใบส้ม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ โอ้ ผมแกล้งเฉยๆครับ
ไอ้เหี้ยมันน่ารักจัดอะไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
เฮ้ยน้องพี่ขอโทษน้องไปไหนอ่ะ โอ้โหเอ้ย
น่ารักจัด น่ารักจัด เขา
ฮัลโหลไม่มีใครตายครับคุณหมอ
เปล่าครับผมมา พาเขามาจับโรงเรียน นี่ครับจับโรงเรียนอยู่ตรงนี้นะ น่าจะพอ
ยัง
มาแล้วอ้าวแล้วทำไมเป็นใบส้มไปแล้วอ่ะ
หงอยจัด
ผมไม่รู้เนี่ยครับผมยังงงอยู่เลยครับเนี่ย
เนี่ยครับตรงนี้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 
มันทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
ตรงนี้เลย
ผมเขาโอ้ เขาบอกมาซื้อแหวนแก๊งผมบอกว่าเออเนี่ย
บอกมันล้อเล่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันร้องไอ้สัตว์มันร้องไห้
ครับ
ใช่เหรอ
จริงบอกมันล้อเล่น
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมบอกเขาเป็นนายกครับ
จับโรงเรียนอ่ะ
ผมแกล้งบอกเขาแล้วผมบอกหลอกเล่นนะไม่ใช่ครับ
มันก็บอกเดี๋ยวหลอกเล่นเหมือนกัน
อืมจับอากาศ
หรือว่าเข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 าล้อเล่นไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสีย
อ๋อโอเคครับอู้ตกใจ
ใจใช่ใช่
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงเสกไอ้เหี้ยเป็ดตอนนี้มึงเสกไอ้เหี้ยเป็ดตอนนี้มึงเสกมึงเสกให้เป็ดเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ได้ที่สัตว์แกล้งเป็ดหน่อยดิ
ได้กัดได้บัตรโอยะครับพี่หมอ
มึงแกล้งเหี้ยเป็ดดิมึงแกล้งเหี้ยเป็ดดิ
ครับพี่แป๊บนึงครับ
ได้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 
ให้น้องน้องน้องครับ
ใช่ใช่พาเขามาจับโรงเรียนนะพี่
ครับพี่ครับพี่ครับ
เอยเราเราเราสามารถเปลี่ยนโรงเรียนได้ไหมอ่ะจาก
ไม่รู้เลยครับพี่
ไม่ได้แล้วครับหรอครับหมอ
มึงเสกให้มันเป็นเป็ดมีเป็ดไหมวะ
แต่ถ้าพี่ไม่อยากเปลี่ยนโรงเรียนพี่อยากเปลี่ยนหน้าก็ได้นะครับ
เฮ้ยน้องเปลี่ยนได้ไงอ่ะ
นี่ผมเท่ไปแล้วครับพี่ นี่ผมเป็นหมาเลยแหละนี่ผมเป็นนกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเปลี่ยนที่
เรียตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ลำบากอ่ะ
นี่ไง
ก็ดิ
นี่ไงดักดักแมนเนี่ยใช้เลยใช่เลย
เฮ้ยผมขอเปลี่ยนบ้างดิผม
ผมผมเป็นเป็ดแล้วนี่เป็นไงผมเท่ไหม
ผมเปลี่ยนบ้างดิผมอยากเป็นก้องกอยอ่ะ
เอ้ยพี่พี่อย่าเอาอย่าเอาเยอะได้ไหม
นี่นั่นไง
อย่าไอ้สองตัวเหี้ยนี่อยู่ด้วยกันนะเหี้ยหัวเราะน้องแข็งไอ้เป็ดตายไอ้เหี้ยสักเล่
นกมันบินไปไหนอะ
เลขสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งแปด
เฮ้ยไอ้น้องคนนี้มันมาแล้วว่ะ
นกไปไหนแล้วอ่ะ
เฉิดได้ไม่ถึงห้านาที
นี่ครับฮัฮัลโหลนายเราไม่ได้เป็นแอดมินนะเราพูดเล่นเฉยๆอ่ะ
บอกวันนี้ว่ามันไม่ได้โดนใบไอ้เหี้ยมันไม่รู้
ฮัลโหลครับเปลี่ยน
ขนาดนั้นนะครับ
อ้าว
ธุระของเราเสร็จแล้ว
ครับผม
เบอร์อะไรก็
แล้วแล้วแล้วกุญแจรถมือสองผมไปไหนอะครับรถเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะฮัลโหลครับ แล้วรถผมอะ
ไม่ไม่เราแล้วเราทำเสียงอะไรเนี่ย
ผม
ไอ้เขียว
ทำเสียงอะไรวะ
เรากวนตีนนายกเนี่ยเฮ้ย
ไม่ครับยังไม่ได้ทำครับ ไม่ได้ทำครับ นู่นครับ
ไม่ไม่ไม่เอาแหละเสียงมาจากเราเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโคตรดีเลยสัส
ผมได้ยิน
มันไม่เหมือนนะครับ เนี่ย นู่นน่ะนู่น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 
ไหนนู่น
เนี่ยครับ
อ่ะมีเบตต้องบาแล้วเหรอ
ใช่ไอตัวนี้มันพูดไม่ได้
รอ
เนี่ยเนี่ย
ไม่ครับไม่ใช่ผมนะครับ
เหลี่ยมหรือเปล่าอะเหลี่ยมหรือเปล่า
เหี้ยมันจัด
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้
อ้างอย่างเดียวไม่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 พอใช่ไหม
ำผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เหี้ยหมอแม่งหลมแกล้ง
ไหนมองตาสิ
อะไรนะครับหมอ
มองตาผมสิ
ครับมองครับ
ตาโบเลยเนี่ยดูดิ
ไม่มองตาสิมันต่ำไปละตรงนั้นอะ
อันนั้นไม่ได้มองตาแล้ว มันมองหัว
ก็ผมมองตาคุณอยู่เนี่ยคุณไม่เห็นเหรอเนี่ย
ตาเหี้ยตัวมัน
อะไรอ่ะ
ตัวมัน
ไม่ตาที่ไหนอะน่ะ
ทักเล่ทักเล่
มากุญแจรถครับ
โอ้ไอ้เหี้ย
ตลักเลย
พี่เปาอีกไอ้สัตว์
ตลัก
ตัวปั่น
ทักเล่
ไอ้มึงเสกไอ้เป็ดให้เป็นเหมือนเดิมดิ
อยู่เหรอ
พี่เปาเรียกเนี่ย
อ้าวว่าไงพี่เปา
มึงเสกให้เป็ดเป็นตัวเดิมดิไอ้เหี้ยมันเป็นเป็ดอยู่นั่นอะ
เอ้ยผมจะได้กุญแจรถยังเนี่ย บินได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยอุ๊ยหลมไอ้เหี้ยสะดุดขี้มด ผมจะเอากุญแจรถน่ะ
โอ้ยเหี้ยตัวโยกเลยกูไอ้สัตว์
เบอร์ยี่สิบสามเหรอเราดูเบอร์ไงอะ
ยังไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าแค่เนี้ยเริ่มต้นเดี๋ยวมึงเป็นแท็กซี่เดี๋ยวมึงรู้ไอ้เหี้ยว่าคนในเมืองกูอะของจริงขนาดไหนไอ้สัตว์กูบอกให้
ด็อกเตอร์เดี๋ยวด็อกเตอร์เนี่ย
ฮัลโหลครับ
มึงกรีดแน่ไอ้เหี้ย
เปล่ามีคนอยากคุยกับพี่อ่ะ
ใคร
ฮัลโหลครับ
เนี่ยคนนี้ตัวนี้ตัว
ไอ้คนเขียวนี่คือใคร
สวัสดีครับ
ผมไม่คุยกับคนที่มีขนจักรแลข้างเดียวครับ
โอ้โห
โอซีนะโอซีนะ ฮัลโหลครับโอซีครับ
เฮ้ยเกาะเกาะแตก โอ ซี เจอบูธลม โอ ซี เปล่าเนี่ยเอาเลยเนี่ยวัดกันเลยเนี่ยดิเอาดิเอาหน่อยเอาหน่อยอยากอยากเห็นอยากเห็น
ไอ้เหี้ย
เกาะแตก โอ ซี ได้เปล่า
ได้ครับ
ตำนานถือ
ราชาบูทลมว่ะเยี่ยวกับเกาะแตก โอ ซี เจอกันว่ะ
ครับขอกุญแจรถหน่อยครับ
แล้วทำไมเป็นเป็นตัวเนี้ย
เออต้นรักอ่ะ
กุญแจรถเหรอ
เหมือนสิ่งที่
คุณกุญแจรถกดบอใบไม้ทางได้เลยรถอยู่ในกาลาด ทำงานได้อย่าลืมใส่ยูแท็กซี่ด้วยนะถ้าไม่ใส่ก็โดนใบนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนทีครับเปลี่ยนให้
ไม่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 ก็ แท็กซี่เปลี่ยนอะไร
ไม่ตัวละครเนี่ยครับ
นี่แหละแท็กซี่
ไม่ไม่เปลี่ยนดิใช้ตัวไหนตัวนั้นเลย
ตัวนี้ใช้ตัวนี้ป่ะใช้ตัวนี้ป่ะ
ไอบอลก็เป็นตัวนี้มึงบอกเลย
แต่อย่าลืมไปใส่ชุดแท็กซี่นะไม่งั้นโดนนะ
ครับแล้วไม่ตัวเนี้ยเปลี่ยนตัวนี้ออกก่อน
ไม่ใช่ก็ก็ตัวเนี้ย
โอ้โหตัวนี้กูโอ้โห
ไม่ได้ตัวนี้
เขาเขาเหมือนเขาเหมือน
บอกไปที่สาวชอบบอกไปที่สาวชอบ
น่ารักเรียบร้อยเขาว่าน่ารักออกนะ
แบทเทิลเลยย่อมาว่ะ มีงานว่ะ
ผมไปด้วยผมไปด้วยได้ไหมครับเนี่ย
มีงานมีงาน
ไปเหมือนพับจี
ได้ไปได้
ได้เป็นพับจี
ทำไมไม่เป่ากูเลยนะใครจะไม่เป่า
ฮัลโหลครับผม
ย่อแล้วยังไงต่อ
เยอะว่ะ
มีอะไรจะถามไหม
เอารถที่ไหนครับเอารถที่ไหนครับไม่มีกุญแจรถนะครับบอใบไม้ไม่มีน่ะ
บอใบไม้ไม่มี
ในขณะที่เขาอุ้มกันนะ
โอ้ชิบหาย
ขอเล่นได้ด้วยป่ะเล่นได้ป่ะ
ผม
ได้พี่เปาไปได้
ได้ดีได้ดี
เหมือนเล่นพับจี
มันเล่นยังไงอ่ะมันจะเล่นยังไงอ่ะ
นี่ครับผมกดบอใบไม้ไม่ได้
รถมันอยู่ในกระลาดมึงบอกมาดิ
มันต้องขึ้นรถก่อนแล้วค่อยกดไอ้โง่
แล้วไม่ครับแล้วรถไปเอาที่ไหนครับพี่
ฮะเอากระลาดไง
โอเคครับขอบคุณครับ
เออสมอง
กลัวด่าพระเจ้าเนี่ยถ้าเป็นไอ้มารีคนเก่าด่าพระเจ้า
เก็บปืนยิง
ขออนุญาตครับไปไปส่งกระลาดหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ว่าเลยใครเนี่ยเอารถขึ้นไป
วางทีเดียวครับวางทีเดียว
โทษครับโทษครับ
รถคุณไปไหนรถคุณไปไหนรถคุณไปไหนอะรถคุณไปไหนอะ
ผมผมจะไปเอารถที่กระลาดนะครับ รถอยู่
นี่มีมีคันหนึ่งป่ะ
ไม่มีแล้วครับ
เยอะ
แต่ผมไม่มีกุญแจรถงงอ่ะมันจะเบิกรถได้ที่กระลาดเหรอรถแท็กซี่อ่ะ
มันต้องขึ้นรถจอดน่ะ
อ๋อโอเคครับ
แล้วกดกดกด
พอดีพอดีแล้วพี่พี่เป้าลงหน่อยพี่พี่เป้าลงหน่อย
เอออุ้มอุ้มไปอุ้มไป
ยัดไว้ท้ายรถเลยตัวนี้นะ
คุณหัวเขียวคุณมีน้ำอะไรนะ
อะไรอ่ะมาแป๊บเดียวจะโดนเปิดแล้วอ่ะ โอ้ย ฮัลโหลครับไปส่งผมหน่อยได้ไหมครับ
เอาเขาไว้หลัง
ไว้หลังรถ
อยู่ไหนอ่ะไว้หลังรถเดี๋ยวไว้หลังรถเดี๋ยว
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยท่านมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรท่านหัวเขียวท่านมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร
กิ้งก่าครับกิ้งก่า
ชื่อกิ้งก่าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวต้องเป็นแท็กซี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออกูต้องทำเหี้ยอะไรกูก็สนุกนะกูแบบว่าต้องเล่นได้ยังกูนั่งดูคน stream ไปสัตว์
พี่ไปทำอะไรนครนายกอ่ะ
อ่ะอ่ะฮัลโหลครับก่อนจะเป็นนครนายกพาผมไปส่งกระลาก่อนได้ไหมครับ ฮัลโหลครับมีโทรศัพท์มือสองเก่าๆให้ผมสักเครื่องไหมครับพอดี
เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
โอเคครับ
หมายถึงให้ iPhone เหรอ
ใช่ให้ iPhone เครื่องหนึ่ง
อ่าเททิ้งซะด้วย
เททิ้งฉันด้วย
มันให้ได้เปล่าวะ
ให้ได้
เหี้ยหากูหาจนเหงื่อไหลแล้วเนี่ย
ตังค์ยังให้ได้เลย
เอาใช่เหรอไม่กลัวโดนไง
ผมให้บ่อยแท็กซี่อ่ะสงสารเขา
ครับ
ใช่เหรอ
ครับ
ดูลำพัง
นี่แหละครับ
ข้างเดียวอยู่แล้ว
ได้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 
เอาผมผมลงไม่ได้ครับ หมอครับ
หลับตานะหลับตานะไม่หลับตาในตาบอดนะ
ตาบอดนะ
เอาที่บอกอย่างเงี้ย
ครับครับขอโทษครับ
เจ้าที่มาเจ้าที่
ขอโทษครับผมอยากได้ตัวเดิมอ่ะผมอยากได้ตัวผู้ชายแต่ผู้หญิงไม่ชอบผมในเมืองเขาไม่รู้ว่าผมเป็นใครอีก
ผู้หญิงน่ารักไอ้ผู้หญิงผู้หญิงชอบมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ยตัวมึงน่ารัก
อย่าแกล้งเขาอย่าแกล้งเขา
ครับไปเบิกรถมาได้เปล่า
แต่ผมตรงไหนครับพี่
นี่ครับตรงนี้
ไหนครับ
นี่ครับสีเขียวๆอ่ะ
มันไม่มีกุญแจมันจะเบิกได้หรอวะเฮ้ยแท็กซี่นี่ไงนี่งานอังกฤษ
เร็ว
นี่ไงพี่อยู่นี่
นี่ครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเพิ่งครับเดี๋ยวเพิ่ง
กดบอใบไม้
เราเลขอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับผม
เราเลขอะไรครับเราเลขอะไร
เขาบอกว่าผมไม่มีเงินพันห้าไม่สามารถมี
เราเราเลขอะไรครับเราเลขอะไร
เอาแล้วเราเต้นทำไมอ่ะเราชอบอ่ะเราแดนซ์อ่ะ
เฮ้ยมันเป็นเองครับ
เอาตังค์เอาเอาตังค์ไปดิ
เลขอะไรครับเลขอะไร
แดนซ์ไม่หยุด
หนึ่งหกเจ็ดครับหนึ่งหกเจ็ดครับ
ริวจะให้ตังค์ใช่ไหม
อันเนี้ย
แล้วแล้วแล้วผมครับแล้วแล้วคุณแล้วแล้วไอ้
โทรศัพท์เหรอ
วัยรุ่นสร้างตัวเงินสร้างตัวผมแล้วครับ
อ๋อไม่มีครับ
แล้วแล้วโทรศัพท์ล่ะครับ
เลขอะไร
แล้วตัวกูเป็นอะไรเนี่ยย้ำไม่หยุดล้ำตัวกูล้ำเนี่ย
หนึ่งหกเจ็ด
ครับผม
เอาไปตั้งตัว
อย่าไปเอาไปอย่าไปใช้กับหญิงนะโทรศัพท์อ่ะ
ไม่กูบัตรเดียว
ผู้หญิงโคตรเถื่อนนะเมื่อวานข้าโดน
ฮัลโหลครับ
น้ำตาแทบไหล
ครับ
โทรศัพท์ผมล่ะครับ
เออได้ได้ได้
แล้วแล้วเราไม่มีเงินแท็กซี่อย่างเงี้ยเราจะไปเอาเงินนั้นที่ไหน
แบทเทิลเราย่อไปไม่ทันแล้วว่ะ
ไม่น่าทัน
ขาดอะไรอีกปะ
ขาดเงินครับพี่
ฮะ
เงินครับเงิน
เจ้าผมขำจนแบบน้ำตาไหลแล้วเนี่ย
ขาดแค่เงินใช่ป่ะไม่ได้ขาดสปอนใช่ป่ะโอเค
ครับผม
ที่มันไม่รู้ว่าพี่เปาคือใครมารีมันไม่รู้
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เงินเงินครับเงินครับเงิน
ก็ก็ให้ไปแล้วไง
เงินสร้างตัวพี่แบบหมายถึงว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไอเวลามีคนสั่งของนะครับ
เวลามีคนสั่ง
ไม่รู้ไม่รู้พี่เปา
หายไปในรถแล้วอ่ะข้าไม่เห็นตัวท่านเลยนะท่านกลับมาแล้วนะ
สั่งของอะไรวะงง
สั่งของแบบแบบมีลูกค้ามาสั่งของมาทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่มีเงินติดตัวเลยครับ
เจ้าเจ้ากี่บาทอ่ะ
เอาสักหมื่นหนึ่งครับเยอะเกินไปไหมครับ
ไม่เยอะหรอกสำหรับพี่อ่ะ
ขอบคุณครับ
นี่คือท่านเปา iHAVECPU นะ
อ๋อสวัสดีครับพี่เปา iHAVECPU สวัสดีครับ
เขามีเงินติดตัวมาสี่ร้อยกว่าล้านอ่ะถ้าข้าจะไม่ผิดอ่ะ
เครียดละ
เอามาสัก
ไอ้เราเลขอะไรนะหนึ่งหกเจ็ดเหรอ
ติดพนันโอ้ยหยอกหยอก
ไม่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 เลขของไอ้ตอตติอ่ะ
หนึ่งหกเจ็ดครับพี่หนึ่งหกเจ็ดครับ
กี่บาท
หมื่นหนึ่งพอครับหมื่นหนึ่งครับ
พี่หาจริงไอ้สัส
โอเคโอนให้แล้วโอนให้แล้วนะ
ขอบคุณมากครับพี่
โอเคโอเคโอเคเอาแค่เงินนะไม่เอาสปอนนะโอเค
ครับ
ทำไมไม่เอาสปอนเว้ยเฮ้ยไอตัวนี้
แท็กซี่
ครับครับ
ไปส่งผมหน่อยครับ
โอ้โหส่งที่ไหนเอ้าผมตาย
ว่ายังไงท่านเปา
เราต้องกลับแล้วล่ะ
เอาแล้วใครเอาปืนมายิงกูอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ย
ของเล่นแอดมินเนี่ย
ฮัลโหลครับไปส่งที่ไหนครับน้อง
ไปส่งเกาะอันเนี้ยครับเกาะอำนวย
ผมมาร์ค
ใช้บริการแท็กซี่เปล่า
เอ้าอะไรอ่ะยังไม่ได้ไปไหนเลยใครยิงอ่ะ
ผมไม่ได้ไปหรอก
ฮัลโหลครับมีคนยิงผมอะครับหมอ
อะไรกัน
ไหนไม่มีใครยิงเลยคิดเองหรือเปล่า
เสียงนางเพลงอ่ะ
อ้าวแล้วกูโดน
แท็กแท็กซี่ว่างไหมครับ
ว่างครับ
ไปไปส่งเรเบลหน่อยได้ไหมครับ
พี่เป่าบักอ่ะ
ตัวผมเป็นอะไรไม่รู้ลำอ่ะโอ้ยโทษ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 
ขึ้นรถกดขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไหนครับ
ไปเรเบลครับ
ขึ้นเลยครับ
หัวมันใหญ่ไงไปโดนยิงหัวไงไอ้สัตว์ไม่ใช่ว่าหัวมันใหญ่อะ
เลย
ตัวผมมันหล่นเองมาเต้นเนี่ยมันบักมันบักหรืออะไรเนี่ยครับไอ้ตัวนี้ลำบากไม่อยากเป็นตัวนี้เป็นเดือนนะ
ตอนนี้ไม่ได้
ขอเป็นวันเดียวได้ไหมตัวเนี้ย
ต้องไปส่งผู้โดยสารนะ
ครับผมขึ้นเลยครับ
เรียบร้อยท่านเปาท่านขับเลยท่านขับเลยท่าน
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ของผมเกาะอำนวยนะ
เฮ้ยตัวบักอะตัวบักอะมันลำอย่างเดียวเลยอะเอาเอางี้น้องเฮ้ยกูตายเฮียบักอะฮัลโหลผมฮัลโหลครับผมโดนยิงอ่ะ
แกล้งยิ่งหายเลยสัตว์
ขับให้ไหมครับ
ขับก็ได้ครับเราเราเราขับเลยก็ได้น้องเพื่อนอะไรนี่
ขับขับไม่ได้
เราขับได้ไหมเนี่ย
โดนใบโดนใบ
ขับได้ไหมเนี่ย
ขับได้ครับพี่ขับได้ครับ
ขับได้ไหมเนี่ยตอตติ
ขับได้ครับพี่
กูไม่ได้แกล้งนะเฮียแกล้ง
ได้เห็นได้ข่าวพูดถึงพี่พูดถึงพี่เปาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เออพี่ถึงถามไงว่าแล้วแล้วเราจะเอาแค่เงินเงินในเกมอย่างเดียวแค่นั้นเหรอ
ครับผมพี่มีของให้อะไรให้ผมครับ
อ๋อโอเคมึงอยากคุยกับกูไหมเนี่ยมึงอยากคุยกับกูไหม
อยากครับ
ไม่อยากคุยจะได้ไป
ครับพี่ครับ
ไปเจอกันนะท่านโต๊ะตี
ไปทำงานก่อนก็ได้ไปทำงานก่อนก็ได้เดี๋ยวว่ากันวันนั้นเดี๋ยวว่ากัน
ครับพี่
ทักมาทักมาทัก
เอ้ยน้องนี่นี่
พี่ชายครับอันนี้ผ่านไหนบ้าง
ผ่านทุกอย่างครับน้องจะไปไหนล่ะครับ
กระดาษกลางหน่อยครับ ไปรีวิวครับ
เอาแบบน้องเอางี้ได้ไหมเอาแบบจุดจุดเดียวแล้วน้องก็แบบแยกย้ายกันน่ะ
ไม่เอา
เป็นเป็นแท็กซี่อย่าต่อรองผู้โดยสาร
อ่า
ไปกระดาษกลางก่อนก็ได้ครับพี่แท็กซี่
ฮัลโหลครับพี่
ว่าไดครับ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
มึงเจอคนในเมืองกูยำเลย
ใครโทรมาครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฮัลโหลแล้วน้องโทรมามีเบอร์พี่ได้ไงเนี่ยน้อง
เหี้ยอะไรวะเนี่ยคนในเมืองกูเนี่ย
มันต้องจูนไหมเนี่ยครับแท็กซี่
เมาเมาเมาก็จอดก่อนได้นะครับ
อ๋อมันเป็นทางลัดนะครับน้อง
อ๋อไม่ได้ครับ
ที่หาจริงไอ้สัส
เอ้ยพอจะมีตังค์คนละสองร้อยไหมอ่ะ
พี่เอาไปทำไมครับ
จะซื้อมาม่าไข่แม่งเลขอะไรเลยวะฮัลโหลครับ
เลขอะไรครับ
ไอ้น้องคนที่อยู่ในรถเงียบก่อนดิว่าไงครับพี่ว่าไงครับ
ผมว่าเรากระตือแท็กซี่ไหม
เอ้ยหล่อกันทั้งนั้นเลยเนี่ยเอาส่งที่ใกล้ๆก่อนแล้วกันครับโอเคครับพี่ถึงแล้วครับ
เลขอะไรครับเอาค่ารถไหม
เอาครับ
เลขอะไรครับ
หนึ่งหกเจ็ดครับไว้เติมน้ำมันครับสองร้อยพอครับผมแพงเกินไปไหมสองร้อยแล้วผมลงรถไม่ได้
ครับ
เข้าเลยเข้าแล้วเนี่ยผมไปเล่นกับผมแล้วเนี่ยเอาไอ้เหี้ยกูตายสัตว์ไม่ได้แดกน้ำอาหาร